สุนัขลากเลื่อนจะพันเชือกไว้ที่แขนทุกครั้งที่ช่วยชีวิตคน เพราะวิธีนี้เท่านั้นที่จะช่วยคนที่ติดอยู่ได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าการอยู่บนพื้นน้ำแข็งทุกวินาทีจะอันตรายมาก แต่มันเชื่อว่าเจ้าของสามารถดึงมันกลับได้ตลอดเวลา เมื่อถึงเมตรสุดท้ายมันจะคลานไปอย่างระมัดระวัง จากนั้นใช้มือและเท้าร่วมกันขยายเชือกอย่างรวดเร็ว และพันเชือกไว้ที่ตัวด็อกเตอร์ได้สำเร็จ หลังจากปลอบใจเขาให้สงบลง มายาก็กลับไปที่ฝั่ง ตอนนี้เจ้าของไม่มีเวลาชมเชยมากนัก รีบผูกเชือกกับทีมสุนัขลากเลื่อน จากนั้นตะโกนใส่สุนัข ให้พวกมันออกแรงพร้อมกัน สุดท้ายด้วยการลากอย่างสุดกำลังของคนหนึ่งและสุนัขแปดตัว ด็อกเตอร์จึงถูกช่วยออกมาจากหลุมน้ำแข็งได้ แต่ผู้ชายก็ใกล้จะหมดแรงแล้ว ที่แย่กว่านั้นคือพายุหิมะกำลังจะมา เขาทำได้แค่พยายามรวบรวมกำลังใจ สวมใส่อุปกรณ์ให้ด็อกเตอร์และยึดเขาไว้บนรถเลื่อนหิมะ หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จพายุหิมะก็แรงจนลืมตาไม่ขึ้น ดังนั้นชายคนนั้นจึงวางสุนัขนำทางชื่อมายาไว้ที่แถวหน้า เขาวางความหวังทั้งหมดไว้ที่มัน มายาคุณต้องพาเรากลับบ้าน มายาดูเหมือนจะเข้าใจความหมายของเจ้าของ มันสั่นตัวเตรียมพร้อม เมื่อชายคนนั้นสั่งการ มายาเป็นผู้นำทีมวิ่งไปยังค่าย แต่พายุหิมะนั้นรุนแรงเกินไป ชายคนนั้นยังคงทนไม่ไหวและหมดสติไป เมื่อมายาเห็นเช่นนั้นมันก็วิ่งอย่างเต็มที่มากขึ้น ในขณะนี้สุนัขทั้งแปดตัวดูเหมือนกำลังแย่งชิงชีวิตจากยมทูต โชคดีที่พวกมันชนะ ทีมรถเลื่อนหิมะมาถึงค่ายก่อนค่ำ